เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ หาเรื่องยังไงงานนี้บอกได้เลยแต่ว่ามีข่าวดีเขากลับมาแล้วโจนาธานเข็มดีคัมแบ็กซ้อมเต็มรูปแบบเร่งเรียกฟิตรอวันคืนสนามหญ้ากันอีกครั้งเมื่อข่าวดีสำหรับแฟนบอลราชามังกรและก็ทีมชาติไทยเมื่อทางด้านของฝั่งโจนาธานเข็มดีเซนเตอร์ฮาล์ฟลูกครึ่งไทยเดนมาร์กกลับมาลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบร่วมกับทีมได้แล้วหลังพักรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าที่ได้รับจากเกม เอฟ เอ คัพนัดพบกับทางด้านของแพร่ยูไนเต็ดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งแพทย์ประเมินในตอนนั้นว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นราวประมาณ หกถึงเจ็ด สัปดาห์ตลอดช่วงปริสั้นที่ผ่านมาดารารายนี้ยังคงลงซ้อมเบาๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเรียกความฟิตกลับมาโดยเร็วและล่าสุดเจ้าตัวก็สามารถจะกลับมาซ้อมเต็มเม็ดเต็มหน่วยร่วมกับทีมราชบุรี เอฟ ซี ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหากว่าไม่มีอาการแทรกซ้อนเพิ่มเติมคาดกันว่าแฟนบอลจะได้เห็นโจนาธานเข็มดีกลับมาลงสนามช่วยทีมกันอีกครั้งในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับอ่าถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของโจนาธานเข็มดีกลับมาช่วยทีมชาติไทยกันอีกครั้งกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุดอลังการฟุตบอลสเตเดียมแห่งใหม่ระดับท็อปของอาเซียนเลยนะเมื่องานนี้สนามแบบนี้ทีมชาติไทยต้องมีจาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมสุดยอดสนามแห่งทันสมัยแห่งอินโดนีเซียแม้ไม่ถูกเลือกใช้ในปีในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ว่าตามคำเรียกร้องของแฟนฟุตบอลทั่วอาเซียนจาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมหรือว่าจาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมหรือว่า เจ ไอ เอส หนึ่งในสนามฟุตบอลที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเลยก็ว่าได้ถูกพูดถึงอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้รับเลือกให้เป็นสนามแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง เจ ไอ เอส เป็นสนามเหย้าแห่งใหม่ของเปอร์ซิจาจาการ์ตาสโมสรแชมป์ลีกาหนึ่งของอินโด สิบสอง สมัยโดยสนามแห่งนี้ เริ่มเปิดใช้อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยความจุอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน ที่นั่ง โดดเด่นด้วยหลังคาพับเก็บได้สนามหญ้าพื้นสนามเป็นหญ้าไฮบริดหญ้าจริง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมหญ้าเทียม ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยห้องรองรับ วี ไอ พี และก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่ได้มาตรฐานระดับโลก อีกทั้งยังคงได้รับการรับรองด้านสิ่งแวดล้อม หรือว่า Green Building ระดับแพลทินัม อย่างไรก็ตามแม้จะได้ใช้เป็นสนามแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็ตาม แต่ฟีฟ่าเคยท้วงติงด้านโครงสร้าง เช่น ระบบทางเข้าออกที่มีทางหลักเพียงแค่ทางเดียว รั้วกั้นอัฒจันทร์ที่ไม่มั่นคง และเพดานลานจอดรถที่ต่ำจนเกินไป ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลอินโดหรือว่า พี เอส เอส ไอ ก็ได้เร่งปรับปรุงจนสามารถใช้งานจุดจัดการแข่งขันได้ในเวลาต่อมาสำหรับการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ เจ ไอ เอส ไม่ถูกเลือกให้ใช้จัดการแข่งขัน ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากปัจจัยด้านการเดินทาง การบริหารการจัดการตารางใช้งานสนาม หรือข้อจำกัดเชิงโครงสร้างที่ยังคงต้องพัฒนาต่อไป แม้ยังคงไม่ได้ใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้ แต่ว่า เจ ไอ เอส ยังคงเป็นความภาคภูมิใจของวงการฟุตบอลอินโด และก็เป็นหนึ่งในสนามที่ได้รับการจับตามองในอนาคตทั้งในด้านของการแข่งขันและการจัดอีเวนต์ระดับนานาชาติ โดยมีแผนเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนอย่างเต็มรูปแบบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ชมในอนาคตอันใกล้นี้ โอ้เป็นว่างานนี้นะผมสนามนี้ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี ซ้อมหนักก่อนที่จะดวลกับติมอร์เลสเต้ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งขุนพลช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปี เตรียมเดินหน้าเทียนทีมอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะประเดิมสนามพบกับติมอร์เลสเต้ส่วนด้านชัยพลอดทนเผยความพร้อมของทีม ยืนยันไม่ประมาทคู่แข่ง พร้อมฝากแฟนบอลส่งแรงใจแรงเชียร์พวกเขากันด้วยนะ ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงสนามฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนามฝึกซ้อมภายในเกโรลาบุงการาโนสเตเดียม กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม ปีประจำปี สองพันยี่สิบห้า การฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยโค้ชวังทวัชชัยณรงค์อองตกุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน เน้นการประสานงานเกมรุกและก็เกมรับ และการปรับแท็กติกเพื่อเพิ่มความเข้าใจในการเล่นร่วมกันภายในทีม ก่อนจะเริ่มฝึกซ้อม ชัยพลอดทน มิดฟิลด์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี กล่าวบอกว่า ตอนนี้สภาพทีมของเรานั้นพร้อมมากครับ ทุกคนเองพยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาด และก็ทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ ความสัมพันธ์ในทีมก็ไม่ได้มีปัญหา เพราะเรานั้นร่วมกันเล่นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง โดยเกมแรกเนี่ยเราจะพบกับติมอร์เลสเต้ที่เพิ่งเสนอมาในช่วงนัดก่อน แน่นอนว่าเราจะไม่ประมาท ต้องเล่นด้วยความรัดกุมและก็เต็มที่ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือคว้าแชมป์มาให้จงได้ และก็อยากฝากแฟนบอลช่วยส่งแรงใจเชียร์พวกเรากันด้วยนะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีมวยดังต่อไปนี้ นัดแรกติมอร์เลสเต้ ยู ยี่สิบสาม ปีพบกับไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ณ สนามพระที่ออสเตเดียม นัดที่สอง ไทย ยู ยี่สิบสาม ปีพบกับเมียนมา ยู ยี่สิบสาม ปี วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ณ สนามพระที่ออสเตเดียม โดยรอบแบ่งกลุ่มจะคัดเอาแชมป์กลุ่มทั้งสามกลุ่ม และก็ทีมอันดับที่สอง ดีที่สุด หนึ่งทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมและก็รอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมณ สนามเกโลลาบรุงกาโนสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี บี จี Sports เอ เอส Play และก็ True Vision Now ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุดฮือฮาเมื่อรถถังจิตเมืองนนท์เซ็นซบพิจิตรยูไนเต็ดสองปีลุยไทยลีกสามโซนเหนือเลยนะเมื่องานนี้จากนักมวยมาเป็นนักบอลไอเคอมหิตพิจิตรยูไนเต็ดนะฮะเปิดตัวนักเตะใหม่ดีกรีแกร่งรถถังจิตเมืองนนท์เข้าร่วมทีมในการลุยศึกไทยลีกสามโซนเหนือฤดูกาลใหม่ด้วยสัญญาสองปีสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองหมายเลขวันเกิดของเจ้าตัวโดยกันนี้ในสนามฟุตบอลพิจิตรยูไนเต็ดนะฮะน้องใหม่ไทยลีกสามโซนเหนือเจ้าของฉายาไอเคอมหิตประกาศเปิดตัวรถถังจิตเมืองนนท์อย่างเป็นทางการหลังที่บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาร่วมกับทีมเป็นเวลาสองปีเพื่อที่จะลุยศึกไทยลีกสามโซนเหนือในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้สำหรับรถถังจิตเมืองนนท์ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยจะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสามซึ่งเป็นเลขวันเกิดของเจ้าตัวโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยความรู้สึกบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมทีมกับไอเคอมหิตหวังว่าจะรับการสนับสนุนจากพี่น้องแฟนบอลและก็จะทำให้ผลงานในครั้งนี้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนความไว้วางใจจากสโมสรในครั้งนี้ให้จงได้เป็นแต่ว่างานนี้รับแล้วก็ลุกเต็มที่นะฮะรุกที่ว่านี่คือกำปั้นนะครับไม่ใช่แข้งนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจูบิโลอิวาตาปล่อยยืมตัวฮิโรโตะอุเอมุระซบอาเบเรกนิงาตะจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะบอกได้เลยนะว่างานนี้กูดลักชั่วคราวนะครับเมื่อทางด้านของฝั่งอิโรโตะอุเอมุระมิดฟิลด์ดาวรุ่งของจูบิโลอิวาตะย้ายมาร่วมทีมอัลเบเรกนิงาตะด้วยสัญญายืมตัวจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยที่ไม่สามารถจะลงเล่นเจอต้นสังกัดเก่าได้ตามเงื่อนไขที่สัญญาโดยจูบิโลอิวาตะสโมสรในศึกเจลีกสองซึ่งเป็นทางต้นสังกัดของเจ้าฟรองปรเมศอาจวิไลประกาศปล่อยตัวฮิโรตะอูเอมุระกองกลางดาวรุ่งวัยสองปีให้กับเอเบเรกนิงาตะทีมจาก เจ วัน ลีกด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการโดยสัญญายืมตัวในครั้งนี้มีระยะเวลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพร้อมเงื่อนไขที่ได้บอกว่าอูเอมุระจะไม่สามารถลงสนามพบกับต้นสังกัดเดิมอย่างจูบิโลอิวาตะได้ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ สำหรับเส้นทางอาชีพของอูเอมุระนั้นเริ่มต้นจากการเล่นฟุตบอลกับอีปงมัตสึ เอส ซี ก่อนจะเข้าสู่ระบบเยาวชนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและก็พัฒนาฝีเท้าต่อไปที่โรงเรียนมัธยมปลายนิฮงไดฟูจิซาวะกระทั่งได้ร่วมทัพจูบิโลอิวาตะโดยอูเอมุระนั้นลงเล่นให้กับจูบิโลทั้งใน เจ วัน ลีก และก็ เจ ลีก สอง รวมทั้งสิ้น สี่สิบหก นัดทำได้ สอง ประตู และก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการจับตามองในอนาคตอันใกล้นี้ และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ